สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนบทใหม่นะคะ ในหัวข้อเรื่องเส้นขนานเนาะ จากบทนิยามนะคะ เขาบอกว่าเส้นขนานเนี่ยคือเส้นตรง2เส้นที่อยู่ในระนาบเดียวกันขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรง2เส้นนั้นไม่ตัดกันนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าสัญลักษณ์ของ เส้นขนานเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะนักเรียนดูในรูปแรกนะลูกเนาะ สำหรับรูปแรก มันมีเขาเรียกว่าอะไรคะรูปร่างแบบนี้รูปร่างแบบนี้เรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรง PQ นะคะใช้สัญลักษณ์นี้เนาะส่วนของเส้นตรง PQ ขนานกับ ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง RS นะคะรูปที่1เนาะเรามาทบทวนสัญลักษณ์กันนะคะ ต่อไปนะคะ รูปที่2แบบนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย ลูกศรหัวเดียวอย่างนี้ เราเรียกว่า รังสีใช่ไหมลูกเราเรียกว่ารังสีนะคะรังสี KL นะคะขนานกับ รังสี MN นะคะ และรูปสุดท้ายของเรา มันมี2อย่างใช่ไหมลูกอันนึงเป็นเส้นตรงนะคะลูกศร2ด้านเรียกว่าเส้นตรงเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นเส้นตรง AB นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นั่นเอง เนาะลูกเนาะ สไลด์นี้นะคะผ่านไปนะคะ ดูสไลด์ต่อไปนะคะระยะห่างระหว่างเส้นขนานนะคะเขาบอกว่าถ้าเส้นตรง2เส้นนะคะขนานกันแล้วเนี่ยระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะต้องเท่ากันเสมอ นะคะนักเรียนดูความหมายของมันคืออะไรก็คือว่าถ้าครูฝ้ายลากเส้นตรงที่ตั้งฉากลงมาแบบนี้2เส้น เส้นตรงที่ครูฝ้ายลาก2เส้นนี้ นะคะ2เส้นนี้นะ นี่เส้นที่1นี่เส้นที่2นะลูกนะ จะต้องเท่ากัน นักเรียนก็วัดระยะนะคะระหว่างเส้นที่1กับเส้นที่2แสดงว่ารูปนี้ เส้นที่1กับเส้นที่2ของครูฝ้ายเนี่ยระยะห่างมันเท่ากันนะคะก็จะสรุปได้ว่า เส้นตรง เนาะลูกศรสองด้านเรียกว่าเส้นตรงนะเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง DC นั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่2สำหรับรูปที่2นะคะก็ทำเหมือนกันเลย ลากเส้นตรง ตั้งฉากลงมา โทษที เส้นตรงตั้งฉาก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เป็นไงคะ เส้นที่1และเส้นที่2ตั้งฉากลงมาละ แต่ว่ามันเป็นยังไง ระยะห่าง2เส้นไม่เท่ากันนะคะ เมื่อมันไม่เท่ากันแล้วเนาะ เส้นตรง EF จึงเป็นยังไง ไม่ขนานกับ เส้นตรง GH นะคะ สไลด์นี้ผ่านได้หรือยัง นะคะ ผ่านได้แล้วเนาะต่อไป เรามาดูสไลด์ที่3นะคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด คำว่าเส้นตัดก็แสดงว่ามี1เส้นที่ตัด เส้นขนานของเรานะคะ นักเรียนดูรูป เส้นขนานของครูฝ้ายตอนนี้เป็นเส้นสีแดง ถูกไหม แล้วก็มีเส้นตัด1เส้น ก็คือเส้นตรง AB สีเขียวนะคะ ตัดไปเลย เนาะ มันก็จะทำให้เกิด มุมที่1 มุมที่2 มุมที่3 และมุมที่4นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากรูปนี้ นะลูกนะ มุมที่1กับมุมที่3เนี่ย มุมที่1นะ กับมุมที่3เนี่ย อย่างมุมนี้นะคะ มุมนี้นะ มุม1กับมุม3 สองมุมนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามุม ภายใน ที่ อยู่ ข้าง เดียวกัน ของเส้นตัด เนาะเขาเรียกว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด นะคะ แสดงว่า มุมที่2ของครูฝ้ายและมุมที่4ของครูฝ้ายก็จะต้องเป็นอะไรลูก เป็นไง มันก็จะต้องเป็น เช่นเดียวกันกับมุมที่1และมุมที่3ใช่ไหม มุมที่2กับมุมที่4เขาก็เป็นมุมภายในเหมือนกัน ที่อยู่ข้าง เดียวกัน นะคะของเส้นตัด โอเคไหมคะ แล้วเขาบอกว่า มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย ถ้านักเรียนรวมกันแล้วลูก รวมขนาดของมุมเขาละ เท่ากับ 180 องศา มันจะทำให้แสดงว่า เส้นสองเส้นที่เราไปตัดเขาเนี่ย มันขนานกัน อ้าว ยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในสไลด์ต่อไป นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่1 เขาถามว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนดูเนาะ มันมีเส้นตรง AB กับเส้นตรง DC ที่เขากำหนดมาให้ เขาถามว่าสองเส้นนี้ขนานกันหรือเปล่านะคะ โดยที่มีเส้นตรง XY เนี่ยตัด นะคะ พอตัดไปปุ๊บเกิดมุมหนึ่ง ขนาดมุมเท่ากับ 124 องศา อีกมุมหนึ่งขนาดเท่ากับ 56 องศา ถูกไหม ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันขนานกันหรือเปล่า โดยใช้ บทนิยามก่อนหน้านี้ นะคะ ที่เขาบอกว่ามุมภายใน ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันแล้วได้ 180 องศา จะทำให้เส้นที่เขาตัดน่ะขนานกัน เรามาดูนะคะ วิธีทำ ตอนนี้เราอยากทราบว่า เนาะ ต้องการทราบ เราต้องการทราบ เส้นตรง AB เนี่ย ขนานกันกับเส้นตรง CD หรือไม่ นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็มาจัดเลย มาดูซิ มุมภายในข้างเดียวกันก็คือมุม 124 องศา เอาไปบวกกับมุม 56 องศา แล้วมีค่าเท่ากับ 180 องศาหรือไม่นะคะ เราบวกกันเลย ตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้ 180 องศา แสดงว่า 180 องศาเท่ากันจริง มันเท่ากับ 180 องศาจริง ก็สรุปเลยค่ะ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง CD นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างที่2 ตัวอย่างที่2ก็เช่นกันนะคะ วิธีทำ เราต้องการทราบ ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง CD หรือไม่นะคะ วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนจะทำดูสักเล็กน้อย มุมนี้ 92 องศา ครูฝ้ายถามว่ามุมเนี้ยเท่าไหร่ คำว่ามุมฉากก็คือ 90 องศา ถูกต้องไหมลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแสดงละว่า 92 องศาเนี่ย เมื่อไปบวกกับ 90 องศาแล้วเนี่ย มันเท่ากับ 180 องศาหรือเปล่าตามนิยาม ถ้ามันเท่าแปลว่ามันขนาน ถ้ามันไม่เท่าแปลว่ามันไม่ขนานกันนะคะ เราบวกแล้วได้เท่าไหร่ ได้ 182 องศา ก็แปลว่าเท่าไม่เท่าเนี่ย ไม่เท่านั่นเอง เมื่อมันไม่เท่าเราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้น ส่วนของเส้นตรง AB ไม่ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง CD นั่นเอง จาก2ตัวอย่างที่ให้มา น่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะสำหรับ การตรวจเส้นขนานจากมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัด นะคะเดี๋ยวลองดู อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ดูทีละนิด นะคะแป๊บนึงนะลูกนะครู ตัวอย่างนี้ มุมนี้มุมฉากก็แปลว่าเป็น 90 องศา แต่ว่า เราต้องการมุมสีฟ้านี้ถูกต้องไหม เอ๊ะ แล้วมุมสีฟ้านี้เท่าไหร่ นะคะ แต่ว่าเขาให้ด้านนี้มานะ นี่ ให้อันนี้มา 91 องศา นักเรียนอย่าลืมว่าเส้นตรง มุมของเส้นตรงเท่ากับ 180 องศา แสดงว่าถ้าครูฝ้ายจะหามุมนี้ นี่ครูฝ้ายจะหามุมนี้นะ ครูฝ้ายก็จะต้อง เอา 180 องศาตั้ง ลบด้วยมุม 91 องศา มุมนี้ ถูกต้องไหม นะคะ เพราะว่าเส้นตรงเส้นนี้ เนี่ย มุมเส้นตรงเส้นนี้ มันทำมุมมันจะต้องได้ 180 องศา นะคะ มันไปแล้ว 91 เพราะฉะนั้นเมื่อมันไปแล้ว 91 อีกมุมหนึ่งที่เหลือก็จะต้องเหลือเท่ากับ 89 องศานั่นเอง โอเคนะนักเรียนนะ เมื่อมันได้ 89 องศาปุ๊บ เราก็มาแสดงวิธีทำ เหมือนกับ2ข้อที่ผ่านมาก็คือ เราต้องการทราบว่า ส่วนของเส้นตรงไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงเป็นเส้นตรงเฉยๆเนาะเส้นตรง AB ขนานกันกับเส้นตรง CD หรือไม่ โดยการนำมุมนี้ 90 องศานะคะ ไปบวกกับมุมนี้ นี่สองมุมนี้นะ เพราะเป็นมุมภายในข้างเดียวกันบนเส้นตัดใช่ไหมบวกแล้วจะต้องได้ 180 องศาถูกไหม ถ้ามันเท่ากับ 180 องศาก็แปลว่ามันขนานกัน แต่เมื่อเราบวกแล้วมันเท่ากับ 179 องศา มันเท่ากันไหมเนี่ย สรุปว่ามันเท่าไหม มันไม่เท่านะคะ เมื่อมันไม่เท่านักเรียนก็สรุปได้เลยค่ะ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง AB แต่ครูฝ้ายพูดส่วนของเส้นตรงเองละ เส้นตรง AB ขอโทษนะคะ เส้นตรง AB เนาะ ไม่ขนานกันกับเส้นตรง CD นั่นเองผ่านมาแล้ว 3 ตัวอย่างนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวครูฝ้ายให้นักเรียนจดสไลด์ทั้งหมดนี้นะคะ ลงไปในสมุด พร้อมกับมาดู นี่คืองานที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้นะคะ เป็นใบงานนะคะ คล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูให้มา มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งครูฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ